ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างเหลี่ยมเชียงรายนะครับผม วันนี้มาดูนะครับ scoopy นะครับ ตัวไฟเลี้ยวบังลมหรือว่าก่อนตัวใหม่นะครับ ตัวก่อน แอล อี ดี นะครับ อันนี้ปัญหาก็คือ รถไฟหรี่ชอบขาดนะครับ แล้วก็ลูกค้าเขาได้เอาเข้ามาทำการเปลี่ยนหลอดไฟหรี่แล้วก็หลอดไฟหน้านะครับ ชอบขาดนะครับ อาการเกิดจากอะไรครับช่าง
เกิดจากสภาพรถ สภาพรถก็คืออยู่ในพื้นที่น้ำเค็ม
อ๋อ
อ่า
คือรถอยู่ในพื้นที่น้ำที่เป็นน้ำกร่อยนะครับ
น้ำกร่อยน้ำเค็ม
น้ำเค็มนะครับ นี่นะครับ ดูดูจากไอ้ดุมดุมล้อเลยนะครับ เห็นไหมครับ จะขึ้นเป็นเขาเรียกว่าขี้เกลือนะครับ เห็นนะครับ เห็นไหมครับ
อ่ามันก็ส่งผลเสียให้กับพวกสวิตช์ไฟเซ็นเซอร์ต่างๆ
อ่า นี่นะครับ จะทำให้พวกเซ็นเซอร์มัดไฟเป็นสนิมนะครับ เพราะเวลาในการขับขี่นะครับ มันจะมีละอองน้ำเนาะ
อ่า
อ่า นี่ครับ ดูนะครับ ล้อแม่เหล็กนะครับ เป็นสนิมหมดเลยนะครับ อันนี้คือวิธีแก้ไขนะครับ คือช่างเขาแก้ไขเบื้องต้นก็คือ ถอดปลั๊กทุกตัวเลยนะครับ ฉีดโซเน็กนะครับ ปลั๊กนะครับ ปลั๊กแบบนี้นะครับ ทุกตัวเลยนะครับ ฉีดโซเน็กนะครับ แล้วก็ถอดมัดไฟออกมานะครับ แล้วก็ปัดนะครับ เอากระดาษทรายขัดนะครับ ขัดหรือถ้าใครมีเขาเรียกว่าหินเจียเนาะ ที่มีแปรงแปรงลวดนะครับ ก็แปรงลวดขัดได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ไอตัว pulser coil นี่ก็สามารถถอดออกมาได้เลยนะครับ ถอดออกมาทำความสะอาดนะครับ นี่นะ pulser นะครับ ก็คือตัวนี้ก็คือรถชอบดับแล้วก็สะดุดนะครับ สะดุดแล้วก็ทำให้ไฟไม่เสถียรนะครับ ทำให้ไฟหน้าขาดไฟหรี่ขาดนะครับ นี่ช่างเขาได้ทำการแก้ไขให้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ รถที่ว่าสะดุดนี่นะครับ ผมบอกแล้วว่ารถสะดุดบางคันมันก็ไม่ได้เป็นกับเรือนนี้เร่งเสมอไปนะครับ มันเป็นได้หลายอย่างนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของแต่ละพื้นที่นะครับ บางที่บางพื้นที่ก็จะเป็นพวกน้ำเค็มน้ำกร่อยติดกับทะเลนะครับ บางทีถ้ารถที่เป็นที่อยู่ติดกับทะเลนะครับ อย่างเช่นเคยมีลูกค้าเข้ามาสอบถามผมนะครับ แต่นั้นจะเป็นตัวใหม่นะครับ พวกซุมเมอร์ พวก scoopy ตัวใหม่นะครับ ติดรหัส ห้าสอง นะครับ แต่ว่าพื้นที่ของมีคนเข้ามาถามนั่นก็คืออยู่ติดกับทะเลนะครับ ก็บางทีไอทะเลนะครับ มีส่วนหมดได้เลยนะครับ ทำให้เป็นนี่นะครับ ทำให้จาน ล้อแม่เหล็ก นี่นะครับเป็นสนิมนะครับเห็นไหมครับสนิมเต็มเลยนะครับก็ลองทำความสะอาดแบบนี้นะครับลองทำดูนะครับทำเองได้นะครับ ถ้ามีเครื่องมือพร้อมนะครับแต่นี่ก็คือช่างเขา มีเครื่องมือแบบครบครันนะครับแล้วก็ มีตัวดูด จานไฟ ครบนะครับก็คือ ที่ที่สำคัญก็คืออุปกรณ์สำคัญก็คือตัวดูดจานไฟนะครับเพราะต้องดูดเอาล้อแม่เหล็กออกมานะครับ ก่อนจะถอดนะครับ ให้ถอดน็อตเสร็จเอาโซเน็กฉีดก่อนเนาะ นะครับ โซเน็กฉีดนะครับเพื่อที่ให้กัดสนิมก่อนนะครับ ให้กัดสนิมก่อนนะครับจะทำมันจะถอดง่ายกว่าเดิมนะครับนี่นะครับเดี๋ยวมาดูช่างเขาประกอบว่าจะหายไหมครับนะครับถ้าไม่หายช่างหายนะครับ ก็ลองดูครับผม ทำเองได้นะครับ อยู่ที่บ้านก็ทำเองได้นะครับถ้ามีอุปกรณ์นะครับ เราจะดูทุกขั้นตอนเลยนะครับแล้วก็ปลั๊กทุกปลั๊กนะครับอย่าลืมนะครับฉีดโซเน็กด้วยนะครับ นี่นะครับ คือ อันคันนี้ก็คือ ที่ ไฟหรี่ขาดเนี่ย มันมีได้หลายสาเหตุนะครับ อาจจะเป็นกับ แผ่นชาร์จก็ได้นะครับ แผ่นชาร์จก็มีส่วนนะครับแผ่นชาร์จนะครับตรงแผ่นชาร์จนะครับ ก็คืออันนี้ช่างเขา ถอดแผ่นชาร์จออกมาแล้วก็ ฉีดโซเน็กนะครับ แล้วก็ทำเขาเอาประกอบกลับคืนไปก็หายนะครับแต่ว่าอาการ รถยังมีสะดุดอยู่นะครับก็คือสะดุดนะครับเหมือนกับ ตัว pulser coil นะครับทำให้จ่ายไฟไปตรงหัวเทียนไม่สม่ำเสมอนะครับ ก็เดี๋ยวรอช่างประกอบก่อนให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า จะหายไหมนะครับผม นี่นะครับจากทำการทำความสะอาดแล้วนะครับประกอบเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาดูนะครับอันไหนลองบิดคันเร่งดิพี่ ครับหายแล้วนะครับ ไม่สะดุดแล้วนะครับแล้วก็ ตอนที่จะเป็นนะตอนที่ก่อนที่จะทำความสะอาดนะครับก็คือไฟหรี่ตัวเนี้ยจะกระชากนะครับนี่นะครับเวลาบิดคันเร่งมันจะกระชาก หรี่มันจะหรี่ลงแล้วก็ขึ้นมาสว่างนะครับกระชากไฟนะครับ ตอนนี้ปกติแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับบิด บิดติดมือแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ นี่บิดติดมือนะครับ ถ้าไม่ติดมืออย่างนี้นะครับเห็นไหมครับนี่นะครับ ไม่ติดมือนะครับ อันนี้คือบิดติดมือนะครับ ถ้าไม่ติดมืออย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ไม่ติดมือนะครับ แต่ตัวนี้ติดมือนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ไฟไม่กระชากแล้วนะครับ ก็คือตอนนี้ปกติแล้วนะครับ ไฟหรี่ไม่ขาดนะครับ ไฟหน้าไม่ขาดแล้วนะครับ ก็คือ ปกติแล้วนะครับ ก็คือ ทำความสะอาดนะครับ ก็คือถ้ารถใครอยู่ที่ สถานที่ที่เป็นน้ำกร่อยนะครับ ก็คือทำอย่างที่ผมแนะนำไปนะครับ ก็คือรถแต่ละคันอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อาจจะเป็นกับเรือนลิ้นเร่งสกปรกอาจจะเป็นกับหัวฉีดตันปั๊มน้ำแรงดันน้ำมันเชื้อเพลิงไม่ถึงหัวเทียนไม่เคยเปลี่ยนปลั๊กหัวเทียนก็มีส่วนนะครับ ก็คือรถแต่ละคัน มันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ สำหรับคันนี้กรณีนี้ก็คือ ขั้วทุกขั้วนะครับ เป็นขี้เกลือหมดนะครับ แล้วก็ มัดไฟแล้วก็ ล้อแม่เหล็กนะครับ จานล้อแม่เหล็กนะครับ ก็คือเป็นสนิมนะครับ ก็คือถอดออกมาทำความสะอาดนะครับ นี่นะครับ ก็หายแล้วนะครับ นี่นะครับ เวลาทำ เวลาถอด ทำนะครับ ก็ ปรับโหมดด้วยนะครับ ลบโค้ด reset ปรับโหมดนะครับ คืนค่าโรงงานนะครับ ก็จะหายเลยนะครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ใครมี คำถามอะไรหรือ ว่าอยาก รู้เรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนะได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ